อย่าไป ดีใจว่าศาลยกฟ้องนะครับคนละเรื่องนะ ยกฟ้องเพราะว่าส่งผิดศาลนะครับไม่ใช่ยกฟ้องเพราะว่า คนที่หมิ่นประมาทไม่ได้หมิ่นประมาทไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ นะฮะเผื่อคนที่จอง กฐิน <laughs> จองกฐินทนายโชคอยู่พวกนี้มันแค้นมากนะพวกนี้มันแค้นทนายโชคมากๆนะครับแทนที่มันจะสำนึกนะ ทนายโชคฟ้องพวกคุณแสดงว่าทนายโชคเนี่ย นะครับทำตามกฎหมายที่ให้ไว้ เพื่อ ปกป้อง สิทธิเสรีภาพของเขา เขา มีที่ไปที่มามีพ่อมีแม่มีคนรัก มีอาชีพ นะของเขาจะไปบอกว่าเขาเป็นคนบ้าเป็นคนประสาทเป็นคนกินยาไม่ได้ มันคือหมิ่นประมาทเต็มๆดังนั้นคนที่พยายามมาด่ามาว่าทนายโชคนะครับ มันต่างจากมาด่ามาว่าพวกเราครับ นะครับเพราะพวกเราไม่อยากไป อะไรมากนะครับ ดังนั้นพวกที่ถูกทนายโชคดำเนินคดีทั้งหมดเนี่ยก็คือคนที่เขาไม่ได้คำนึงถึงจุดนี้ว่าจะไปละเมิดคนอื่น พอดีว่าเมื่อมาเจอทนายโชคเขาก็จะต้องรับรู้ว่า มีคนที่เขา มีอาการดูแลและป้องกันสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลเขาอยู่ คุณก็จะได้สำนึกต่อไปคุณจะพูดอะไรอะไรเนี่ยต่อให้คนอื่นไม่ฟ้องคุณ แต่คุณต้องรู้ฤทธิ์ว่าวิธีการทำของคุณอ่ะมันเสมอกัน วิธีการทำของคุณจะด่าใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ทนายโชค มันก็มีความเสมอกันอยู่ในนั้นอยู่แต่ถ้าทุกคนเขาฟ้องคุณก็ตายสิ ทนายโชคเขาเลยทำให้คุณรู้ว่า คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มีสิทธิเสรีภาพการเกิดเป็นคนไทยยิ่งมี ในกฎหมายธรรมนูญก็คิดสิทธิเสรีภาพ ผมบอกแล้วนะครับว่าใครก็ได้ครับหน้าไหนก็ได้ขึ้นมาแล้วมาพูด ดี พูดเหมือนกับว่าอยู่ฝั่งลุงพลเมื่อไหร่ คนเหล่านั้นจะเป็นคนเลวในสายตาคนอีกกลุ่มหนึ่งทันที เพราะพวกเราถูกเขาด่าเขาว่าเป็นคนชั่วคนเลวมาตลอดอยู่แล้ว ทนายอุทัยก็ถูก ด่าถูกว่าเป็นคนชั่วคนเลวมาตลอดอยู่แล้ว ทนายโชคมาใหม่ไงเขาก็เลยรับน้อง แต่ทนายโชคไม่อ่อนข้อให้แค่นั้นเองนะครับ จริงๆทนายอุทัยเขาก็อยาก เขาก็รู้นะครับว่ามีคนหมิ่นประมาทเขาหมดแต่เขาก็พยายามบอกว่าไม่ ให้อภัยไม่คิดอะไร แทนที่จะนึกถึงแล้วก็เห็นว่า ผู้หลักผู้ใหญ่รู้กฎหมายเขาอุตส่าห์ให้อภัยพวกเราให้อภัยตัวเองแทนที่จะสำนึก เพลินปากไปด่าว่าคนอื่นต่อว่าด่าว่าคนอื่นต่อด่าว่าคนอื่นต่อ พอเขาบอกว่าก็จะดำเนินคดีก็เกลียดเขาโกรธเขามาด่ามาว่าเขาอีกด่าไปด่ามาคือเริ่มจะทำใส่เขาเรียกว่า กลางใส่นะครับ เมื่อกลางใส่ทนายก็ฟ้องเมื่อกลางใส่ทนายก็ฟ้องอ่ะ เมื่อมีศาลอยู่จะมีศาลไว้ทำไม เมื่อมีคนทำผิด เขาเห็นว่าทำผิดจริงๆเขาก็ฟ้องไป ก็อยู่ที่ศาลจะตัดสิน นะครับถ้าศาลตัดสินว่าผิดคุณก็ได้ระมัดระวังมากขึ้น คุณก็จะได้ระมัดระวังมากขึ้น ว่าที่คุณใช้มาตรฐานตัวเองตลอดมากับคนอื่นเนี่ย จริงๆตัวเองทำผิดมานานแล้วมันจะได้รู้ ใครด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ใครด้วยก็จดกดหัวใจรัวๆนะครับ สุดที่เหลือก็เรื่องอะไรอีกขอบคุณมากครับ วันนี้ก็คง นะครับ 23 นาฬิกาแล้วเนาะ37 นาที38 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ถึง100นะไม่ถึง200เนาะไม่ถึง200ครับ เนี่ยไม่ถึง200คนนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับในมุมมอง ของ ความเป็นลุงพล มุมมองของความเป็นลุงพลกับป้าแตน ในส่วนตัวผมเห็นไหมครับทนายลุงพลน่ะ ทนายลุงพลเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือ มีสมาธิในเรื่องที่ทำนะครับแล้วก็ รอเจอกัน เมื่อวันที่4จะต้องเจอกันเมื่อจะถึงวันที่4กรกฎาคมก็เจอกัน วันนี้วันที่1พรุ่งนี้2เนี่ยแป๊บเดียวจะ2แล้วนะ3 4เหลือประมาณ3วันนะครับ เหลือประมาณ3วันท่านจะตาสว่างมากกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามลุงพลเขาอยู่ไม่นิ่ง เขาอยู่ไม่ได้ เขาโม้ไว้เยอะ เขาคาดโทษลุงพลไว้เยอะ เขาทำให้คนอื่นเห็นว่าลุงพลเป็นคนชั่วไว้เยอะ แต่ผลเกิดขึ้นแล้วมัน ความรู้สึกของคนหรือคนในสังคมเนี่ยมันเห็นตรงกันข้าม นะครับ เดิมทีแต่ก่อนถ้าเริ่มต้นอย่างนี้คุณทำลายลุงพลได้ทุกรูปแบบคุณจะพูดอะไรก็ได้ครับว่าลุงพลเลวลุงพลชั่วคุณพูดอะไรก็ได้ครับ แต่ตอนนี้คุณพูดอะไรก็ได้เหมือนกันครับแต่ไม่มีใครเชื่อคุณ มีสื่อลงมาเล่นกับคุณไหม ตอนนี้ ท่านลองดูว่ามีสื่อดังๆมากล้าเล่นไหม มีสื่อดังๆทั่วประเทศเนี่ยมากล้าเล่นข่าว กับไอ้หน้าขาวกับ คนในสามบ้านอีกไหม ไม่มี ทำไมไม่มีฮะ ทุกคนก็มีอายุทุกคนก็มีสติปัญญาทุกคนก็ผ่าน เรื่องราวมามากมายในสังคมเขาต้องคาดคะเนได้เขาต้องคาดการได้ประสบการณ์ทุกคนที่ทำข่าวเขารู้ อันไหนควรตามไม่ควรตาม ถ้าเผลอไปพูดใส่ร้าย แล้วก็เห็นว่าบุคคลนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาเชื่อว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์สมมติเนี่ยแล้วเขาจะมาเล่นข่าวแบบเดิมไม่ได้เขาจะมาเล่นข่าวแบบเดิมไม่ได้ อันนี้คือเรื่องที่เป็นจริงนะครับดังนั้น เวลาเราจะมาใส่ใจคนเหล่านี้ให้เราดูสิ่งรอบข้าง สิ่งรอบข้าง เป็นดัชนีชี้วัด ว่าทำไมสื่อต่างๆไม่มาเล่นเลย ไม่มาเล่นข่าวลุงพลอีกเลยครับ จนการเบิกความ พยานฝ่ายโจทก์หมดแล้วเนี่ย ไม่มี นักข่าวคนไหนมาเล่นเหมือนเดิมอีกเลยที่มาใส่ร้ายลุงพลที่จะมาค่อนแคะที่จะมาพูด ให้สงสัยเข้าใจผิดว่าลุงพลคือคนร้ายไม่มีอีกเลย มันเจ็บปวดนะครับ กลายเป็นว่าไอ้คนที่ร่วมทำลายลุงพลตอนนี้ก็หัวเดียวกับเทียมรีบ หัวเดียวกับเทียมรีบ คนที่เคยอยู่กับลุงพลออกไปจากลุงพล ตอนนี้มันก็คง คิดหนักว่ากูไม่น่าทิ้งลุงพลเลย กูไม่น่าทิ้งลุงพลเลย นะครับ มันแค้นสิที่ผ่านมา 2-3 ปีมันอยากทำอะไรด่าให้ร้ายใครก็ได้ไม่มีใครกล้าฟ้อง ได้ใจคิดว่าตัวเอง เก่งไม่มีใครกล้ายุ่งแต่พอ มีคนฟ้องมันเลยแค้นไงทั้งแค้นทั้งโกรธใช่ครับคุณครีมครับนี่แหละครับ ไม่เป็นไรครับ ทนายโชคพร้อม จะ ฟ้องต่างกรรมต่างวาระซ้ำก็ได้ <laughs> เพราะว่าทีละ 300,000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  เนี่ย ก็เตรียม ถ้าคุณมั่นใจในคำด่าของคุณว่าด่าเพลินดีคุณก็เตรียม 300,000 ไว้เป็นค่าเสียหาย บทเรียนราคาแพง นะคุณอยากด่าเพิ่มก็ได้ครับ ด่าเพิ่มก็ ฟ้องต่างกรรมต่างวาระไป เอาให้มันสุดๆมันจะได้ มีสำนึก นะครับด่าคนอื่นมามากเขาไม่ฟ้องครับ ได้ใจ นะครับเมื่อเข้าข้อเขามีวิธีการตรวจสอบหลักฐานมีอะไร1 2 3 4เข้าข้อหมด ถ้าชื่อไม่ เรียก ทนายเขาก็มีวิธี ให้เห็นว่านี่คือการชัดเจนว่ามีการอาจจะเลี่ยงบาลีใช้คำว่าเลี่ยงบาลีจะพูดถึงแต่ทำเป็น อย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ ทำให้พอท่านทนายโชคเขียนอย่างนี้นะครับให้ พวกเราก็ต้องระวังมากขึ้นนะครับพวกเราก็ต้องระวังมากขึ้นทางที่ดี ไม่เอ่ยถึงชื่อแล้วกัน <laughs> ไม่ หรือเอ่ยชื่อใหม่ก็ได้ครับนะฮะ นะครับ พอทนายโชคบอกว่าต่อให้เราบอกว่า อยู่ดาวอังคาร ยังไงเขาก็สืบได้เพียงแต่ว่ามันเสียเวลาในการไป มันเสียเวลาในการไปสมมติว่าจะต้องพิสูจน์ก่อนว่า ชื่อนี้คือคนนี้มันก็อยู่ที่การพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่ เมื่อเห็นว่าใช่แล้วก็ตามขั้นตอนต่อไป นะครับ นะฮะ คุณทินแทนนะคุณแทนทินนะครับผมนะคุณวรนิตครับผมนะครับคุณซิยูนะครับ ขอบคุณครับคุณสโนครับคุณมนัญญาคุณอเล็กจีครับผมนะครับอเล็กลีนะครับผมนะคุณครูนะคุณประหยัด คุณกอบกูลคุณกาญจนานะครับขอบคุณมากครับคุณกมลแมนนะครับคุณนิทรานะครับคุณสมหมาย นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ยังไม่ถึง100ไลค์เลยนะฮะยังไม่ถึง200ไลค์เลยนะครับ จะถึงชั่วโมงแล้วนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ จงเชื่อเถอะครับว่าอย่างที่ตอนแรกๆที่ธนาแอดโอ๊ตมาบอกนะครับก็คือ ยังไงคดีนี้ก็ ยังอยู่อีกอยู่ด้วยกันอีกยาวครับอยู่ด้วยกันอีกยาวอย่าเพิ่งเบื่อหน่าย อย่าเพิ่งหนีหายนะครับ จะต้องมีถึงศาล ฎีกาแน่นอน จะต้องมีถึงศาลฎีกาแน่นอนนะครับขอบคุณแอดโอ๊ตครับ200ไลค์ ก็พอแล้วเนาะวันนี้เนาะ200ไลค์ก็พอแล้วนะ ทุกคนคงเหนื่อยล้านะฮะเหนื่อยล้านะครับ พวกสื่อมันฉลาดครับจริงๆอ่ะแล้วมันก็รู้ว่าไม่ใช่ลุงแต่มันจะมา ยุ่งทำไมสื่อมันก็กลัวใช่ครับ เวลาผมเห็นไอ้พวกที่ออกมาด่าลุงพล ทำเหมือนเขาจะมาย้อนสอน เพื่อให้ตักตวงเงินที่ได้จากการด่าลุงพลเนี่ยเขาจะกลับมาตักตวงใหม่ผมขำมากนะผมนึกถึงลักษณะการพูดเหมือนเขาไม่รู้เรื่องอ่ะบางคนอ้างว่าตัวเองจบปริญญาตรีมาแต่ไม่รู้เรื่อง คุณจะเอาเรื่องเก่าๆมาพูดอีกทำไม ผมก็ห่วงว่าพวกเราเองก็ไปหลงมันไปหลงมันแล้วก็ไปดูมันทำให้ยอดมันขึ้น ยอดมันขึ้นมันก็คิดว่ามันได้ผลมันก็เลยออกมาด่าลุงพลซ้ำๆเห็นไหมทำให้ลุงพลต้องตอบโต้ มันสามารถทำให้ลุงพลตอบโต้มันได้นะมันต้องการแค่นี้ มันต้องการแค่นี้ ถ้าเราพูดเรื่องคุณภาพของคนเนี่ย มันไม่มีคุณภาพมันไม่ได้ช่วยให้ลุงพลแพ้ มันไม่ได้ช่วยให้ลุงพลแพ้ เพราะตัวมันพูดมันเป็นนามธรรมทั้งหมดเลย ตัวไอ้ที่คนนี้พูดเนี่ยกล่าวหาลุงพลมันเป็นนามธรรมมันพูดในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่มันจับต้องเป็นเงินได้ก็คือมันทำให้คนไปดูมันเยอะ เราเสียเปรียบคนนี้มันฉลาดนะมันฉลาดนะ ทั้งที่เรารู้ว่ามันพูดเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับคดี มันพูดส่วนตัวมันพูดเรียกแขก คนที่เกลียดลุงพล มันไม่ได้หวังเรื่องคดี มันหวังเรื่องคอนเทนต์ นะครับมันทำให้ลุงพล ป้าแตนไปตอบโต้มันได้มันต้องการแค่นี้ มันต้องการแค่นี้ มันไม่มีปัญญา เพราะว่ามันไม่เกี่ยวแล้ว คดีมันพิจารณา ของฝ่ายโจทก์หมดแล้ว มันแค่มาหาเรื่อง ทำคอนเทนต์ ใช่ครับคุณรักครับมันมาเรียกแขกครับไอ้นี่มันฉลาดในการทำ YouTube นะ พวกเราสู้มันไม่ได้นะครับ 300,000 ต่อ1กรัมถ้ายังเพลิน โดนถึงล้มละลายใช่ครับคุณอัศวินครับ เดี๋ยว ผมคิดว่า อาจจะเป็นมุกของทนายโชคก็ได้นะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งตกหลุมพรางตกหลุมพรางเนี่ย ตกหลุมพรางว่ามันจะมาย้ำ มันจะมาขย่มมันจะมาดูถูกดูหมิ่นซ้ำทนายโชคก็ช้อนเลยทนายโชคช้อน ใหม่ได้อีกหนึ่งกรรม นะครับได้อีกหนึ่งกรรมนะทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นทนายโชคดี แต่เขาอาจจะหาวิธีช้อนเอาอีกกรรมหนึ่งคนละกรรม มันเผลอไงโอ้โหเลวชั่วโอ้โหโง่โง่สมมติไง ที่ไหนได้ทนายโชคอาจจะมีแผน ไอ้พวกนี้มันต้องเอาให้ ไม่เหลือเสาบ้าน <laughs> ทนายโชคอาจจะคิดว่าไอ้พวกนี้ต้องแอบมา ทำเป็นผิดศาลสักหน่อย ดูที่มันจะมาขย่มไหม เอาให้มันหมดเสาบ้านเลย ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ครับ กำละ300,000นะมังเอ้ยนะครับ มันคงคิดไม่ทันทนายโชค มันคิดไม่ทันทนายโชคนะ ใช่ทนายโชคต้องฟ้องเยอะๆครับ นะฮะต้องฟ้องเยอะๆ เป็นค่าเล่าเรียนลูกก็ได้ครับ เพราะว่าเขาทำผิดกฎหมายไง ทนายโชคเอากฎหมายมากาง แต่พวกนั้น มันชะล่าใจมันชะล่าใจ มันชะล่าใจ ถ้าคุณทำผิดทนายโชคไม่ผิดนะที่ฟ้องคุณ เพราะเขาปกป้องตัวเอง นะครับ มีคน ขู่ ฟ้องทนายโชคนะทนายโชคบอก มา อย่าขู่อย่าขู่ทนายโชค บอกไว้อย่าขู่ มันมีบางคนอ่อนไปเลยนะหายหัวไปเลยนะครับพอทนายโชคปรากฏ นะครับ อันนี้ก็สุดยอดนะ นอกนั้นไม่มีอะไรครับ นอกนั้นไม่มีอะไร ในมุมมองของ ลุงพลนะครับเพราะว่าสบายใจได้แล้วไม่มีอะไรที่จะไปหนักใจ คือลุงพลรู้ครับว่าตัวเองไม่ผิด แต่ ในระดับ การ อยู่ในชั้นศาลเนี่ยบางทีก็ดูจนสุดท้ายว่า มันสามารถมีเทคนิคที่จะ พูดจะถาม นะครับให้เราพูดหรือให้เราไปติดชะงักหรือให้เราตอบไปในทางที่ อาจจะเป็นผลเสีย ผลติดลบทั้งที่ตัวเองไม่ใช่คนทำก็ได้ครับมันจะมีเทคนิคแพรวๆในเรื่องนี้นะครับ คนที่มีเทคนิคแพรวๆในเรื่องนี้ของทนายบางท่านที่มีเทคนิคแพรวๆเนี่ย นะครับเป็นอันตรายต่อ ผู้ที่ถูกซัก <laughs> นะดังนั้น แม้นรู้ว่าตัวเองไม่ผิดนะครับแต่ในกระบวนการเนี่ยบางครั้งเราก็พลาด ไปพูดไม่ถูกไป สิ่งที่ไม่ควรจะพูดก็ไปอธิบายสิ่งที่ไม่รู้ก็ไปพูด หรืออะไรมากขึ้นเนี่ยมันก็กลายเป็นปัญหาได้ นะครับ ดังนั้นตรงนี้ท่านทนายจะต้องดูแลลูกความแล้วก็ บอกซักมา ให้ดีให้เตรียมพร้อมไว้อันไหนไม่รู้ก็คือไม่รู้อันไหนไม่ ทราบก็คือไม่ทราบ นะ อันไหนควรอธิบาย อันไหน ต้องอธิบายนะก็ต้องรู้ อันไหนไม่อันนี้ก็ไม่ต้องพูดเลยแบบนี้นะครับ มันเป็นเทคนิคของมันนะครับ ขอบคุณมากครับ212ไลค์แล้วนะ212ไลค์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ พูดมาแล้ว51นาทีนะครับก็พูด1ชั่วโมงเนาะนะครับ พูดก่อนนอน ยิ่งพูดยิ่งไม่มีอะไรนะ ยิ่งพูดยิ่งไม่มีอะไรน่าหนักใจนะครับไม่มีอะไรน่าหนักใจเราก็จะดูแต่ รอบๆบ้าน นะครับว่าทางนู้นนะครับเขามีอะไรบ้างนะครับส่วนการวิเคราะห์เรารออย่างที่ผมว่าครับ ก่อนที่จะถึงวันที่1เดือนที่แล้วเนี่ย อาจารย์ก็บอกว่า แม้นช่วงนี้มันไม่มีอะไร YouTube นะครับเดี๋ยวรอขึ้นศาลมันก็จะมีอะไรดีเองซึ่งก็ อย่างที่ทราบครับเพราะว่ามันจะทำให้ FC พตหันมาสนใจ อีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้ก็ปิดเบรกเหมือนปิดเบรกยาว ปิดเบรกยาวก็เจอกันอีกก็คือวันที่4ก็จะมาคึกคักอีก นะครับคือผมจินตนาการไปอย่างนี้นะครับว่าเมื่อผ่าน ลุงพลอีกหนึ่งนัด แล้วป้าแตนเนี่ยมันเป็นช่วงที่ทั้งสองนี่อึดอัด อยากอธิบาย เพราะหลายอย่างเนี่ยลุงพลป้าแตนมาอธิบายอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่า บางอย่างเนี่ยก็ต้องรู้ว่า อันไหนไม่ควรพูดออกมานะครับ อันไหนไว้พูดต่อหน้าศาล นะครับ อันนั้นมากกว่านะครับนะดังนั้นเมื่อทนาย เมื่อ พยานบุคคลที่สองนะครับพยานคนที่สองก็คือป้าแตนเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ากี่วันเนาะ ลุงพล3วันป้าแตน3วันถึงวันนี้นะ ความโล่งทั้งหมดมันก็ปรากฏนะครับมันอยู่ในใจลุงพลป้าแตนนั่นแหละครับ จริงๆแล้วนะครับ ศาลให้ความสำคัญที่ จำเลย ศาลให้ความสำคัญที่พยานฝ่ายโจทก์นะครับ พยานฝ่ายโจทก์ นะครับ ลุ้นที่ทนายท่านนะครับ ที่รับปากว่าท่านจะนำข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายเข้าไปต่อสู้ แล้วก็จะเอาข้อเท็จจริงทั้งหมด ที่ไม่มีในสำนวน บรรจุเข้าไปในสำนวนให้มากที่สุด นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับที่เราจะได้เจอในวันนั้นนะ ดังนั้นเราจงมั่นใจได้ว่านะครับ ยังไงอ่ะอย่างที่มี บักหน้าขาวที่เคยโชว์ซีดีนี่แหละครับว่า ลุงพลจะถูกยกฟ้องนั่นแหละครับ <laughs> นะ มีบักหน้าขาวเขาบอกว่าลุงพลจะถูกยกฟ้องนั่นแหละครับก็ ขอเป็นสมพรปาก <laughs> นะครับ แต่เสียดายซีดีนะซีดีนะครับไม่รู้อยู่ไหนครับซีดีญี่ปุ่นหรือฝรั่งก็ไม่แน่ใจนะครับ55 นาทีนะครับผมนะครับมาพูดแบบ ฟังแล้วง่วงๆนะ <laughs> อาจารย์เองก็ง่วงๆนะครับด้วยพยายามอยู่ในเรื่องการ ติดหวัดอยู่นะครับ ติดหวัด แต่ไม่มีการป่วยนะครับก็อาจจะมีบางครั้งก็ ปวดหัวบ้างนะครับ ส่วนมากก็จะไปทางเสลดนะครับทาง หลอดลมมั่นใจว่าทนายลุงป้า ค่ะท่านสุขุมรอบคอบนั่นแหละครับ ยังไงท่านก็ไม่รู้นะว่า อยากแนะนำท่านว่าเมื่อคดีเป็นถึงที่สุดก็ <laughs> มาทำ YouTube บ้างนะ เมื่อคดีถึงที่สุดลุงพลถูกยกฟ้องก็ มาทำ YouTube บ้างมาทำ YouTube บ้าง หรือว่าแกไม่ชอบ โซเชียลใช่ไหมนะครับ โซเชียลมันเรื่องเยอะเรื่องมากเนาะ <laughs> มาตอนนี้ก็ถือว่ามีสมาธิ นะครับมีสมาธิอยู่ที่คดี ก็ดีอยู่นะผมว่าก็ดีน่านะครับ นะฮะคุณแม่อุดรนะกลับมาแล้วนะครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับนะไม่รู้หลับหรือยังครับเสียงอาจารย์ในช่วงนี้นะครับยิ่งเสียงน้ำเสียงเป็นอย่างนี้แล้วนะยิ่งฟังยิ่งง่วงนะฮะขอบคุณมากนะครับเป็น224ไลค์นะครับ224ไลค์นะครับอย่างน้อยก็ได้สัก50วิวก็ยังดีอ่ะ500วิวก็ยังดีนะครับ หลับ ลงหลับไปจ้า ลงหลับไป เมื่อกี้เผลอหลับเหรอ <laughs> คุณแม่อุดรเผลอหลับนะครับ นะ โอเคครับผมขอบคุณมากเลย 23 0.00 นาฬิกานะครับก็ ขึ้นวันที่2เรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่าเราเหลืออีก2วันนะครับ2 3 2กับ3ครับพรุ่งนี้วันนี้วันที่2พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ วันที่4นะครับก็จะเจอบรรยากาศหน้าศาลนะครับก็จะเข้าสู่ระบบเดิมนะครับที่พวกเราก็จะต้องติดตามนะครับซึ่งไม่ต้องห่วงครับไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นจากฝั่งนู้นนะครับ ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเป็นเรื่อง ของลุงพลป้าแตนเป็นหลักส่วนฝั่งนู้นก็มาเหมือนเดิมครับก็คือมาขึ้นนะครับมาขึ้นฟังกับพวกเรานะครับก็ขอทุกอย่างเรียบร้อยโอเคขอให้ ทุกอย่างสิ้นสุด สื่อไม่มาทำเลยเพราะว่าสื่อเขากลัว สื่อเขาขอออกทีเดียวครับ สื่อเขาก็ออกทีเดียวคือการตัดสินเป็นที่สุด ท่านลองคิดดูครับ สื่อที่เคยด่าลุงพลมาตลอด2 ปี 3 ปีเนี่ย เขาจะทำยังไงนะครับก็รอดูนะครับผมนะครับโอเคครับวันนี้ก็นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจอาจารย์นะฮะ <laughs> นะท่านก็ยังนั่งหลับบ้างอะไรบ้างกับอาจารย์นะครับอย่างน้อยก็มี130กว่านะครับแล้วก็มี226ไลค์นะครับในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณมากครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญหรือคนที่จะมาดูทีหลังนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ